บ้านประสุขตำบลชุมพวงครับชาวเน็ตครับวันนี้หวัดดีครับ เดี๋ยวผมขอทำความสะอาด
เดี๋ยวตัดผมมาเดินนายเด้อ
อาดกล้องนิดนึง
สี่โมงเช้าสี่โมงเช้าพระเพ่นแหออก
ครับ
แบบแบบอีกเบาตังแป๊บเดียว ฮะ ตาลองทรงสูงนี่แหละ แหมมึงไปทำยังไงกันมือกันปะนะ มึงบอก บอกบอกปูเรือทำกุ้งซอให้จากอันนังเด้อ บอกปูเรือทำกุ้งซอให้นังเด้อ
ครับนี่ผมยังไม่ตัดนะครับผมจะตัดให้ดูเป็นรองทรงสูงครับ
กุ้งซอ เอออ่าเดี๋ยวตัดผมกันลูก หากินก็ได้หน่อยเลย
รองทรงสูงใช้หวีสร้างแบบด้านบนไม่ตัดออก ครับ ให้ดูด้านหลังก่อนนะครับกึ่งกลางใบหู ครับ ผมจะตัดเป็นรองทรงสูงครับ
ลูกค้าคนนี้ไม่ต้องบอกก็ได้
รองทรงสูงคือกึ่งกลางใบหู
ครับไหนพอ
ครับแล้วมันอยู่ของมันอย่างนั้นแหละมันก็อยู่ในหมดวันทำกับสามโมง
มันเป็นอย่างน้อย คนติดตามอย่างไรตอนนั้นเสียใจฉันใน YouTube
หืม
คนดูอย่างไรเลย
หลายอยู่ครับอันนี้คือรองทรงสูงครับเลื่อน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 ที่กึ่งกลางใบหูมานี่ครับ ทีนี้มาดูด้านข้างนะครับ ตรงนี้เฉียงหวีสี่สิบห้าองศา นี่ทำอย่างนี้ครับรองทรงสูงเนี่ยหนึ่งหน้าฟันปัตเตอร์เลียนตะแคงปัตเตอร์เลียนสี่สิบห้าองศาหงายฟันหวีสามสิบ ทำเนี่ยถามมาไอดอลถามมาว่าให้ทำให้ดูหลายๆครั้งหน่อย ผมก็เลยทำให้ดูครับนี่จับศีรษะเขาให้ตึงนะครับไม่ให้เอียงซ้ายเอียงขวาวิธีเทคนิคของช่างอ้อนคือเอามือจับศีรษะให้ตึงแล้วสามารถเอียงตามที่มือเราต้องการได้นะครับ ที่ว่าเอามือจับหัวนี่ขอโทษเขาแล้วนะครับคือเราจะให้ไปทางไหนเราก็ทำอย่างนี้ครับเป็นเทคนิคของช่างอ้อนเนี่ยคือเอียงหัวเอียงซ้ายได้และด้านข้างนี่ก็เหมือนกันเนี่ยครับ คือจับหัวเขานี่สามารถโยกเข้าเหลี่ยมเข้าทรงได้ครับเนี่ย ครับเห็นไหมครับเป็นรองทรงสูงแล้ว เทคนิคคืออยู่ตรงมือเนี่ยครับมือที่เราจับหัวแล้วตั้งให้ได้เก้าสิบเฉียงสี่สิบห้า สามสิบห้าหงายฟันหวีสามสิบถ้าปัตเตอร์เลียนไม่เอียงเราก็เอามือเรานี่ดันนิดนึงนี่ครับเป็นเคล็ดลับผมบอกให้ เคล็ดลับความสวยเคล็ดลับเคล็ดลับความงามเนี่ยครับทำง่ายๆอย่างนี้เลยครับทีนี้ฝั่งซ้ายเสร็จเรามาดูฝั่งขวาครับ เช่นเดียวกันนี่จับหัวเขาเหมือนกันแล้วก็เอียงอย่างนี้ แล้วผืนปัตเตอร์เลียนขึ้นสามสิบ สามสิบองศาแล้วให้ปัตเตอร์เลียนนี่หนึ่งหน้าฟันปัตเตอร์เลียนหลังใบหูเนี่ย มันจะทำได้คล่องและทำได้เร็วชาวเน็ตครับอันนี้เป็นกลไกของช่างอ้อนเป็นเทคนิคที่สอนให้วิธีง่ายๆนะครับที่ถามมาหลายๆครั้งผมก็พยายามบอกอย่างนี้เลยครับ ให้ดูชัดๆอย่างนี้เลยนะครับเนี่ย อันนี้เป็นเทคนิคของช่างอ้อนเนี่ยคือจับจับหัวเขาไว้แล้วก็เอียงอย่างนี้ เอียงซ้ายเอียงขวาเนี่ยเขาไม่ว่าหรอกเพราะเราขออนุญาตเขาแล้วก่อนก่อนจะขึ้นเก้าอี้ตัดผมต้องขอโทษนะครับขอขอบคุณครับขอโทษครับเอาทรงอะไรครับเราต้องถามก่อน พอเราถามเสร็จเรารู้แล้วทีนี้พอเราได้ฐานปุ๊บ อย่างนี้ซ้ายขวาได้ฐานแล้วก็เปลี่ยนเป็นเอาหวีอีโต้ หวีอีโต้เนี่ยเก็บขอบ ดูนะครับ หวีอีโต้เนี่ยเก็บขอบหงายฟันหวีสามสิบสันหวีแนบติดกับรอยที่เราขึ้น guideline ไว้ หงายฟันหวี ยี่สิบสามสิบ เฉียงหวีตัดลำตัวสี่สิบห้าองศา สี่สิบห้าองศาใครก็รู้เนาะเฉียงอย่างนี้เฉียงอย่างนี้ ถ้าเก้าสิบองศามันอย่างนี้สี่สิบห้าอย่างนี้ ร้อยแปดสิบอย่างนี้เราก็กะได้เห็นไหมครับเราก็ได้ฉากของหัวที่ถูกต้อง เนี่ยครับเป็นกลไกและเทคนิคของช่างอ้อนและเทคโนโลยีที่ช่างอ้อนใช้ อีกแบบหนึ่งเขาก็ใช้เบอร์สองนะ สวมฟันอย่างนี้ โดยไม่ต้องใช้หวี เสยขึ้นอย่างนี้ก็ได้ซ้ายขวาอย่างนี้ก็ได้อันนี้ผมไม่เอาผมง่ายไป เราใช้หวีอีโต้นี่เก็บขอบ ดูนะครับวิธีทำแป๊บ แป๊บหงายฟันหวีสามสิบยี่สิบสามสิบยี่สิบรอบหัวเลยดูนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บแล้วผมเป็นขอบมันจะหายไป วิธีแก้ผมเป็นขอบคือ เอาสันหวีแนบติด guideline ที่เราขึ้นไว้ครั้งแรกแล้วหงายฟันหวีสามสิบองศาเนี่ย ด้านหลังก็เหมือนกันถ้ามันเป็นขอบ สันหวีแนบติด guideline หงายฟันหวีสามสิบองศาสไลด์หวีขึ้นไปอีกนิดนึง แล้วมันจะทำให้ผมหายเป็นขอบ ที่มันเป็นขอบดำถ้าอยากไว้เป็นขอบเราก็หงายมากๆถ้าเป็นขอบน้อยๆเราก็ไม่หงายเราก็ยกขึ้น นั่นแหละครับเคล็ดลับที่คนถามมา แล้วก็ไอดอลถามมา เอฟ ซี ถามมาอันเดียวกัน ช่างอ้อนกับงูดินประมูลศรีเนี่ยคนคนเดียวกัน เป็นคนที่อยู่กรุงเทพ วันชัยประมูลศรีกับช่างอ้อนอยู่บ้านนอก เป็นคนคนเดียวกัน เหมือนกับเราถอดรูปออกมาได้ว่า ระหว่าง งูดินกับวันชัยกับช่างอ้อนเนี่ยมันเหมือนคนคนเดียวกันนะ เล่นอะไรก็เล่นด้วยกันทำไมก็ทำพร้อมๆกัน ครับไอดอลถามมาว่างูดินเป็นใครวันชัยเป็นใคร ผมก็บอกว่าวันชัยเป็นน้องชายผมเอง ลูกพี่ลูกน้องกัน ที่เขาทำงานร่วมกันได้ก็เพราะเราอนุญาตกันนี่ครับ เอฟ ซี ครับนี่ดูให้ดีเลยนะครับคนนี้ชื่ออะไรครับเอาฝาก
นาดน้อยบรรเลงศิลป์
นาดน้อยอะไรนะ
นาดน้อยบรรเลงศิลป์
นาดน้อยบรรเลงศิลป์
บรรเลง
บรรเลงศิลป์นาดน้อยบรรเลงศิลป์มีเบอร์โทรไหม
จำไม่ได้จำได้แต่เฟซเจ้าของ
จำไม่ได้ก็นาดน้อยบรรเลงศิลป์เป็นนักดนตรี
บรรเลง บรรเลงศิลป์
นาดน้อยบรรเลงศิลป์ ชื่อจริงชื่อกนกพันโพหรืออะไร
อำอำนาจ
อำนาจพันโพเนาะ ครับนี่แหละครับตัวจริงเสียงจริง ขอเฟซขอไลน์ได้เลยคนนี้ นี่ครับผมทำให้ชาวไอดอลดูชัดๆเลยนี่ดูแล้ว ผมจะถ้าจะให้มันหายเป็นขอบแล้วก็ทำงี้แล้วเราก็ซอยฟันปลานิดนึง อย่างนี้ นี่ อันนี้กรรไกรฟันปลาซอยให้บางอันนี้มันหนาไปดูนะครับ ผมมันหนาไปแล้วก็ซอยอย่างนี้ซอยใต้หวีหนึ่งครั้งซอยบนหวีหนึ่งครั้ง ซอยใต้หวีหนึ่งครั้งซอยบนหวีหนึ่งครั้ง ทำให้รอบหัวแล้วผมมันจะหายเป็นขอบเลยเห็นไหม ที่ผมมันหนาไปแล้วก็ทำอย่างนี้ ตักหวีขึ้นซอยให้บางตักหวีลงซอยใต้หวีซอยบนหวีซอยบนหวีซอยใต้หวีซอยใต้หวีซอยบนหวีแต่อย่าให้มันเกินห้าครั้งให้สามครั้งหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามอย่างนี้ มันจะเข้าทรงแล้วครับ ส่วนที่ไม่เท่ากันตรงไหนเราก็ เคลียร์เฉลี่ยให้มันได้กลมกลืนนวลกลมกลืนถ้าเป็นขอบแล้วก็หงายฟันหวีออกสามสิบ ครับ เสร็จแล้วครับชาวเน็ตครับสวัสดีครับ